SoftPower จะเกิดต่อเมื่อประเทศมีศักดิ์ศรีในเวทีระหว่างประเทศ ต่อเมื่อประเทศมีเกียรติภูมิระหว่างประเทศ SoftPower เป็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ ต้องเริ่มคิด SoftPower บนมิติของการเมืองระหว่างประเทศ สิ่งที่ตอบ SoftPower ได้เป็นประเด็นแรก SoftPower จะเกิดต่อเมื่อประเทศมีศักดิ์ศรีในเวทีระหว่างประเทศ ต่อเมื่อประเทศมีเกียรติภูมิระหว่างประเทศ SoftPower มี keyword อยู่สองคำ ผมแปลภาษาไทยนะครับ SoftPower เกิดเมื่อเขามองแล้ว เรามีสิ่งที่ผมใช้คำภาษาไทยแบบคนเก่านิดนึง ชวนพิษชวนมอง ชวนพิษชวนมองคือ SoftPower กดเกิดบนความมีเสน่ห์ของประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าต้องเริ่มต้องเริ่มพาประเทศไทยกลับสู่เวทีโลก วันนี้เรื่องที่น่ายินดีคือสหรัฐกับจีนตัดสินใจเจอกันที่กรุงเทพ นี่คือ SoftPower ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ โดยไม่ต้องลงทุน ใช่ไหมฮะ โดยไม่ต้องลงทุน เพราะฉะนั้นโจทย์ชุดนี้ต้องคิด